สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องไอโชเกมมิ่งนะครับแล้วที่ผมจะมาทำอะไรที่เบิกแหวกแนวนะครับ คือการจัดอันดับ ห้าพญายักษ์ที่เก่งที่สุดในรามเกียรติ์นะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ซึ่งผมที่ผมทำเพราะว่าไม่ได้มีแค่แมวกับเกมยิงปืนที่เป็นของชอบของผมยังมีรามเกียรติ์ด้วย เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ห้ามา ก่อนที่จะเล่านะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ประวัติเพิ่มเติมก็ไปหาดูได้ใน Google และ YouTube นะ บ๊ายบาย เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันดับที่ห้ามังกรกัน มังกรกันเป็นลูกของพญาขอน มีอาวุธประจำกายคือศรและจักรแก้วของพระอินทร์ที่ทศกัณฐ์มอบให้ เพื่อเพื่อที่มังกรกันไม่ใช่ดิ ดูอย่า ซึ่งมังกรกันเนี่ย มารบขัดตาทัพให้อินทรชิตนะครับ ที่เพราะว่าอินทรชิตนะชุบศรนาคบาทอยู่นะครับใน ในถ้ำสุรการนะ ซึ่งโผล่มาได้แค่แป๊บเดียวโดนศรของพระรามปักอกตายห่า อันดับที่สี่กุมภกัน กุมภกันเป็นน้องของพญาทศกัณฐ์เจ้ากาลงกรุงเอ้ยกรุงลงกาเออถูกต้องแล้ว เป็น เป็นยักษ์ที่ตัวใหญ่เฮี้ยๆเลย ตัวใหญ่กว่าพี่มันอีก ถ้ามันขยายร่างนะ โอ้โห ตัวมึงใหญ่มากกว่าใหญ่กว่าพี่มึงอีกนะเนี่ย มีอาวุธประจำกายคือหอกโมกขศักดิ์เมื่อทำพิธีเมื่อทำพิธีชุบหอกเสร็จหอกนี้โคตรโหด เรียกได้ว่าเรียกได้ว่ากองทัพพระลักษณ์นี่ยับเยิน พระลักษณ์หรือพระรามไม่รู้นะเออ อันดับที่สามวิรุณจำปังเอ้ยวิรุณจำบังเออถูกต้องแล้ว วิรุณจำบังเป็นลูกของพญาทูตมีมีเวทมนต์จำบังกายหายตัวได้เหมือนพ่อพญาพ่อคือพญาทูต นะครับคือ วิรุณ วิรุณจำบังเนี่ย เหตุที่เก่งนะครับเพราะว่า วิชาวิชาจำบังกายของมันนี่แหละ คือถ้าใช้วิชาจำบังกายปุ๊บ กองทัพพระรามหวั่นแน่นอนเพราะว่า ถ้าพระรามไม่มีพี่เพกช่วยบอกเลย วิรุณจำบังฆ่าทั้งกองทัพอะ ตัวตัวที่สองอันดับที่สอง นันทุกนนทก ผมไม่รู้มันจะเก่งหรือเปล่านะเพราะว่ามันเก่งเพราะความแค้นนะ มันได้พรนิ้วเพชรจากพระอิศวรชี้ผู้ใดตายนะครับ คือไอ้ยักษ์ตัวนี้มันเป็นยักษ์ล้างเท้านะครับและก็เป็นชาติก่อนของทศกัณฐ์ด้วยนะ ซึ่งพอมันได้พรนิ้วเพชรจากพระอิศวรปุ๊บมันก็ก่อเรื่องเลยครับ ไล่ยิงเทวดาเป้งโป้งป้างป้างป้างโป้งโป้งตายหาไปทั่วสวรรค์ จนพระอิศวรต้องให้พระนารายณ์ลงไปปราบนะครับ และอันดับที่ และอันดับที่หนึ่งได้แก่หิรันตยักษ์ อยากรู้ไหมครับว่าทำไมหิรันตยักษ์เก่งที่อันที่สุดผมจะเล่าให้ฟังหิรันตยักษ์เป็นยักษ์ที่บำเพ็ญตบะเพื่อเพื่อพระอิศวรนะครับ ประมาณสักเจ็ดปีหรือแปดปีนี่แหละ แล้วก็ได้ขอพรพระอิศวรว่าขอให้สามารถม้วนแผ่นดินได้ พอพระอิศวรแบบเหมือนเหมือนมีสมองแปดร้อย ไอ คิว หรือเท่าไหร่ไม่รู้ให้ไปซะงั้น แล้วหิรันตยักษ์เนี่ยมันก็ไปก่อเรื่องนะครับ ด้วยการ ไล่ม้วนแผ่นดินไปทั่วนะครับ คือไล่ม้วนแผ่นดินทั้งสองโลกเลยคือ สวรรค์มนุษย์และบาดาล ซึ่งทำให้พระอิศวรเนี่ยต้องเรียกพระนารายณ์ ไปปราบหิรันตยักษ์นะครับ และอยากรู้เลยใช่ไหมครับว่าเขาว่าพวกเขาสู้กันนานกี่ปี พระนารายณ์ได้บอกพระนารายณ์ได้ใช้อุบายแปลงกายเป็นหมูป่า ก็ไปกวิดหิรันตยักษ์ประมาณ ห้าพัน ปีหิรันตยักษ์ถึงตาย เป็นไง สู้กันถึง ห้าพัน ปี เชื่อผมย่างว่าไอ้นี่มันเก่งจริงๆอะ เดี๋ยวผมจะมีห้าอันห้าอันดับพญายักษ์ที่เก่งที่สุดในรามเกียรติ์ อี พี สอง แน่นอน บอกบอกไว้ณที่นี้ด้วยว่า อย่ามาด่ากู กูไม่รู้จะทำอะไรแล้ว บ๊ายบาย